ตัวจะกลับกรุงเทพแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานต่อนะคะ แล้วก็นะคะแฟนคลับก็มาตามมาเยอะมากแฟนคลับกี้ไม่ได้มีแค่ผู้ใหญ่นะ มีเด็กๆด้วยนี่มาดูมารายงานตัวหน่อยดินี่แฟนคลับกี้มานี่สิคะมานี่สิคะนี่ไซส์จิ๋วหมดเลย ตามเฝ้าตั้งแต่ก่อนล้างรถจนล้างรถเสร็จก็ยังไม่กลับเลยนะ โดยเฉพาะคนเนี้ย เฝ้าทุกปีคนไหนมาล้างก็มาเฝ้ายืนข้างหน้าถ่ายวิดีโอเลย วันนี้มาหาพี่นิกกี้ทำไม มาให้ทำอะไร
มา ให้นิกกี้มาดู
มาจูบหนู เขาบอกว่าตอนแรกเดินมาหานิกกี้พี่นิกกี้พี่นิกกี้หอมแก้มผมหน่อย พอเมื่อกี้บอกพี่จูบผมดิ ฮามากเลยอ่ะทำไมถึงอยากให้พี่นิกกี้จูบฮะ
เพราะว่า
ทำไม
พี่นิกกี้จะกลับแล้ว
อ๋อ เราชอบพี่นิกกี้ไหม ชอบไหม โตขึ้นจะจีบพี่นิกกี้ไหม จีบไหม บอกก่อนบอกก่อนจีบไหม อ่าไม่บอกกลับแล้ว จีบไหมจีบเออแล้วตอนนี้อยากให้พี่นิกกี้ทำอะไร อยากให้ทำอะไร ฮะ จูบเหรอ แล้วมาสัมภาษณ์หน่อยแกบวยเนี่ยน้องคนเนี้ยซึ่งวุฒิภาวะเนี่ยน่าจะมีรายได้ไม่ถึงที่จะเลี้ยงพวกเราได้ นะแต่ว่าด้วยความใส่ซื่อเขาบอกว่าให้เราจูบเขาหน่อย เราต้องเราต้องสั่งเวยเด็กนิดนึงเนาะมาในเมื่อเด็กอยากได้แล้ว หนึ่ง สองสาม โอเคไหมบ๊ายบาย
รักเด็กอ่ะเป็นนางสาว